นี่เป็นน้ำหมักชีวภาพของผมนะ ขวดนี้แล้วขวดนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะสิบ สิบสามห้าสี่นะ เราจะไปฉีดต้นทุเรียนนะข้างบ้านนะ ข้างบ้านผมนะนี่นะอันนี้บ้านผมนะ เป็นบ้านสวนนะ อ่ะ ฉีดต้นเล็กต้นน้อยก็ฉีดไปเลยนะครับ รดน้ำไปด้วยนะครับ แล้วก็ฉีดไปด้วย อันนี้เป็นการฉีดเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ฟื้นต้นทำใบใหม่นะครับ มะพร้าวก็ฉีดได้นะครับ ผม มะพร้าวก็ฉีดได้กันนะครับ นะครับ ฉีดเป็นละอองหนึ่ง แล้วก็ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนเล็กนะครับ ก็ฉีดคือกันนะครับ ทองกำมลก็ยาวลิ้นจี่นะครับ เราก็ฉีดคือกันนะครับ ตามนี้นะครับผม โอเคครับ